สวัสดีครับผมกาวิเกม Battle Cat ครับอ่ะอยู่กับอีเวนต์ collab ใหม่ครับผม Merc storia ครับ รู้สึกว่ามันจะเป็นเกมปะ ไม่มั่นใจเหมือนกันครับ แล้วมาบ่อยด้วยนะ ผมเคยเล่นไปแล้วแหละ แต่ว่ามีบางด่านครับที่เล่นไม่ผ่านครับผม ไอ้ด่านนี้แหละครับTry of Merc storia ครับผม มีทั้งหมด 20 ด่านครับ ก็ค่อนข้างยากนะ ตอนนั้นแมวผมมันไม่ค่อยเก่งอะไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ มาครับผม ด่านที่ 20 ครับ Healer and Co ครับผม โอเคครับ จะไหวไหมนะ ถ้าไม่ไหวก็น่าจะต้องหาไอเทมมาใช้แล้วแหละ โอเค เปิดมาทำอะไรดีนะจำไม่ได้ละ อ๋อ แคนแคนครับผม ไปก่อนเลยแคนแคนไปจัดการให้หน่อยเร็ว โอเค ง้างแล้วก็ซัดแคนแคนสวยครับผม รถไฟก็แย่ละ เจ้าเต่าครับ ไปก่อนเลย ไปครับ ไปครับแคนแคนไปเพิ่มครับผม เจ้า Healer Cat นะ โอ้ย ไม่น่าไหวปะ ไหวอยู่แหละ ทนไว้ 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 เดี๋ยวขอดองตังค์แป๊บหนึ่งครับผมเป่าตังค์ครับ เป่าตังค์ครับ ซัดเลยแคนแคนดีมากน้อง โอเค เป่าตังค์หนึ่งรอบแล้วกันนะ มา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 จัดเลยดีไหม เดี๋ยวรอเจ้า healer วิ่งมาแล้วกันนะ มาครับประมาณนี้ครับผม ปล่อยเลย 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 ตอนย้อนครับไปปาดให้หน่อยเร็ว ดีมากครับผมอ่ะประมาณนี้ครับ แล้วก็ลูฟารันดีกว่าครับ ลูฟารันมันตีแรงเนาะ โอเค แป๊บหนึ่งครับผม แล้วรอปล่อยลูฟารันครับ มาครับลูฟารัน ง้างแล้วก็โบ๊ะหน้ามัน เออ ดีมากครับผม ประมาณนี้ครับแคนแคนได้เพิ่มครับผม ยังจะปล่อยเจ้าซุ่มยิงอยู่นะ แต่ว่าเดี๋ยวมันพักแล้วลูฟารันผมตีไม่โดนอะตีไปลูฟารันสวยครับ critical ด้วย เอาปืนอยู่เวลาไปก่อนครับผม อ่ะประมาณนี้ครับ ง้างแล้วก็ซัดเลยลูฟารัน บับ เออ ไม่ตายแฮะ อึดเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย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 ตอนยอนผมไหวไหมเนี่ย สวย carry carry ต้องเอา carry มาช่วยละ โอเคครับผม ไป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 เผาให้หน่อยเร็วน้อง เยี่ยมมากครับ อ่ะ ประมาณนี้ครับ น่าจะชนะอยู่ครับผม ตีไปลูฟารัน ทุบ บับ โอเค โดนไหมนะ เหมือนไม่โดนเลยอ่ะ <laughs> ถ้ามันไม่ติดคีนี่ดูไม่ออกเลยครับว่าโดนไม่โดนเนี่ย ลิกกี้ครับผมวิ่งไป ตีไป สวยงามครับผม เอาปล่อยซุ่มยิงมาเลยดีไหม หรือว่ายังไม่ปล่อยดี โอเคครับ ตอนยอนผมยังไม่ตายเนาะ ก็ไหวอยู่ครับ ลูฟารันทุบ สวยครับ เอาไปซุ่มยิงไปเลยแล้วกันนะครับ อีผมมีนะ เจ้านั่นน่ะ ผมจำชื่อมันไม่ได้แล้วอะ ชื่ออะไรนะ ไม่รู้เหมือนกันครับ เดี๋ยวค่อยไปอ่านครับผม ตีไปตีไปตีไป เรียบร้อยครับผม ตอนยอนผมไปเกิดครับ เผาไปก่อนครับผม ไม่ใช่เผาดิ ปืนหยุดเวลาครับ อ่ะ ง้างลูฟารันง้าง แล้วก็ซัดเลยน้อง ปับ บับ บับ เออ ดีมากครับผมอยากจะได้ตัว Uber อยู่นะ แต่ว่าได้มาตัวเดียวเองครับผม ลูฟารันซัดอีกรอบหนึ่งเร็ว ซัด สวยครับแล้วก็ตอนย้อนไปเพิ่มครับผม ประมาณนี้ครับไม่ยากไม่ยากชนะแล้วเนี่ยไม่มีอะไรยากครับผม ง้างลูฟารัน ผมชอบลูฟารันอยู่นะมันตีแรงอ่ะเดี๋ยวต้องไปปั้นสักหน่อยละเสียอย่างเดียวครับมันตีเดียวอ่ะโหถ้าตี damage หมู่นี่จะสุดยอดมากครับผม เอาไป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 ซัดเลยลูฟารันคุงโอ้โห ซุ่มยิงมันผลักอะลูฟารันผมตีไม่โดนแน่เลยเมื่อกี้ โอเคได้อยู่ครับเรียบร้อยครับเจ้าบ้านนั้นไปแล้วเนาะจบละจบละจบละไปเคลียร์บ้านก็น่าจะจบแล้วครับผม ไปไปไปค่อยๆเดินไปครับลุงนี้เอา speed มาก็ดีครับผม อ่ะเสียดายครับไม่ได้ยิน speed มาด้วยเนาะมันจะได้จบเร็วกว่านี้ครับตีบ้านมันลูฟารัน อย่างแรงครับผมอ่ะได้มาเป็น ตัวแรงหนึ่งใบครับแล้วก็30กระป๋องแมวครับผมไหนๆก็เล่นแล้วเคลียร์ด่านนี้ไปด้วยเลยแล้วกันนะครับด่านจู่โจมเดือนเมษายนครับผมแต่ก่อนไปเล่นผมขอวิวัฒนาการเจ้าแมวหนึ่งตัวก่อนแล้วกันนะครับเจ้าแมวเบบีครับผมเอาวิวัฒนาการไปเลยแล้วกันนะครับ มาดูหน่อยซิว่าจะเก่งกว่าเดิมไหม โอเคครับผมเรียบร้อยครับกลายเป็นแมวอะไรเนี่ย รถเข็นเหรอมีลูกแมวเยอะแยะด้วยครับแมวในเปลเหรอแปลกๆแฮะ อ่ะเหมือนเป็นรถมากกว่าเปลนะอุ้ยมีร่างสุดยอดด้วยแฮะต้องอัพไปถึง60เนี่ย โอ้ยไม่อยากทำเลยแฮะ ก็ตี wave เนาะปกติอ๋อปกติไม่ได้ตี wave ครับผมแต่ร่างสุดท้ายตี wave ครับเดี๋ยวเอามันไปเล่นด้วยละกันนะครับ เอามาครับผมเซนเซเลเวลสูงสุดครับ มาไม่ยากไม่ยากไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายครับผมพูดเพื่ออะไรเนี่ย รู้สึกว่ารถไฟในชนไม่ตายเลยนะยังถึกเลยครับเจ้า จระเข้เอเลี่ยนเนี่ย สุดยอดมากครับผมไปรถไฟไปโชว์หน่อยซิว่าชนไม่ตายอ่ะ ดีมากครับผมไม่ตายจริงๆครับ สุดยอด อ่ะไปไปไปเจ้าเบบีคุงเบบีหรือว่านอนเปลนะจำไม่ได้เลยเรียกเบบีนั่นแหละดีละ อ่ะไปไปครับไปครับส่งของครับผม โอเคว่ายน้ำไปครับผมอ่ะประมาณนี้ครับเดี๋ยวก็น่าจะชนะแล้วครับเอ้ยเมื่อกี้อะไรอ่ะเหมือนเป็นแมวไททันเลยครับลุกขึ้นมาทุบอ่ะใช่ไหมใช่แมวไททันไหมน่าจะใช่ครับผมขึ้นมา แมวไททันจริงด้วยโอเคกระเด็นอย่างง่ายเลยครับสวยละสวยละจะชนะไหมเนี่ยเฮ้ยอ๋อแล้วด่านนี้ก็ปล่อยได้แค่10ตัวนะแมวอ่ะตีไม่โดนเลยนะเย่แล้วโอเค เป่าตังครับเป่าตังครับผม ไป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 สิงโตครับผมไปเพิ่มครับเจ้าซูชิไปเพิ่มครับเรียบร้อยครับแมวเบบีผมไปเกิดครับผม มันเวลแค่30เลยเนาะเกิดไม่เก่งก็ไม่แปลกครับผม อ่ะเจ้าบันบันมาครับ ไปไปไปรถไฟครับผมไปชนหน่อยเร็ว แล้วก็บาฮามุดไปน้องไปจบบ้านไหมหน่อยครับผมจบบ้านให้หน่อยจบบ้านให้หน่อย ปืนใหญ่ครับผมยิงไปก่อน บึ้มบ้านมันดีมากครับเรียบร้อยบาฮามุดผมโอ้โหบางเกินไปไหมบาฮามุดคุงทีเดียวเองเหรอโอเคครับตัวปัญหามาแล้วเจ้าคุณครูจิงโจ้นะไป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 รถไฟไปชนหน่อยเฮ้ยบันบันก็ไม่เก่งเนาะไม่เก่งเลยแฮะอ่ะไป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  ผมว่าเจ้าเบบีผมไม่น่าไหววะ <laughs> ตัวมันบางเกินอะเรียบร้อยครับกระเด็นครับหนึ่งรอบแย่แล้ว โอเคได้อยู่ครับผม แล้วเวลาตีนี่อย่างช้าเลยครับกว่าจะตีเรียบร้อยครับไปเกิดครับผม รถไฟชนให้หน่อยชนสวยครับผมอ่ะไป อ่ะพึ่งแค่เจ้าซูชิก็พอแล้วมั้งด้านเนี้ย <laughs> บาฮามุดก็กว่าจะรีเสร็จครับ ไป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 มีแค่นี้ครับมีแค่นี้ก็ใช้แค่นี้ครับผมโอเคเหมือนจะได้เบบีมาเพิ่มครับผมไปครับน้องเบบี ถึงจะไม่ได้ช่วยอะไรก็ตามนะแล้วก็ซูชิไปเพิ่มครับผมอ่ะเจ้าคุณครูจิงโจ้น่าจะใกล้ไปแล้วครับ อีกนิดนึง ไปตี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 ไป สวยครับผมโดนผลักอีกแล้วทุบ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 ไม่ได้ทุบด้วยทุบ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  ตายยังยังครับผม รถไฟครับไปชนให้หน่อยเร็วไปยังยังอึดเหมือนกันนะเนี่ยไปยังครับโอเคครับน่าจะจบละโอเคครับผมเคลียร์ที่เรียบร้อยครับ ได้มาเป็น1ตัวแรครับแล้วก็30กระป๋องแมวเนาะไหนๆก็ได้ตัวแรมาแล้วครับก็สุ่มหน่อยแล้วกันนะครับ2ใบไปก่อนเลยเปิดมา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 ขอ Uber สักตัวได้ไหมอ่ะ โอเคตัวนี้ซ้ำอีกแล้วครับอ่ะไม่เป็นไรครับ ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวไปเล่นอีกด่านแล้วกันนะแถมด่านนี้ด้วยแล้วกันนะครับฤดูกาลที่4ครับผมวันสำเร็จการศึกษาครับ มาครับผมด่านแรกครับรอที่จุดนัดครับผมอ่ะด่านนี้ใช้ได้แค่ตัวอีเวนต์เนาะไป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 เจ้าสิงโตครับเรียกเจ้าสิงโตนั่นแหละเรียกง่ายสุดแล้วครับผม โอเคไปจบบ้านมาเลยน้องเร็วจะได้เอา30กระป๋องแมวมาเนาะ อยากจะเก็บไว้สุ่มเหมือนกันนะอีเวนต์ของ merc storia เนี่ย อ่ะได้มาเป็นเรื่องความเร็ว1อันครับผมอ่ะจบเป็นที่เรียบร้อยครับด่านที่2ได้มาเป็นCPU 1ครับ จะชนะทั้งหมดไหมนะสิงโตเนี่ยน่าจะชนะอยู่ครับโอเค quest ผ่านเลยเนาะ ได้มาเป็นแมวเศรษฐีครับด่านนี้ได้มาเป็นอะไรครับขอดูหน่อย ตัวแมวครับผมปล่อยแค่นี้แหละไม่รู้จะปล่อยอะไรครับแค่นี้น่าจะไวแล้วครับผมไวสุดละ ไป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 จริงหรือเปล่านะไวสุดเนี่ยโอ้ยนานแน่เลยเนี่ยโอ้โห ถ้าปล่อยตัวอื่นไปน่าจะช่วยได้อยู่ครับผมอ่ะช่างมันครับตีไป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 ปืนใหญ่ไปด้วยครับผม จบเป็นที่เรียบร้อยครับได้มาเป็น ซุ่มยิง1ครับผมน่าจะใกล้เคลียร์แล้วครับถ้าจัดการข้างหน้าได้จบละจบละจบละเลือดแค่30,000เองน้อยนิดจริงๆอ่ะเคลียร์ไปที่เรียบร้อยครับรอบนี้ได้มาเป็น งานแมวครับผม เยอะจังเลยอ่ะเฮ้ยให้จบหน่อยเถอะนานแล้วเนี่ย จะได้ไปชั้นต่อไปเร็วๆโอ้โหออกมาไม่พักเลยครับนี่ใส่ buff damage กับ buff ป้องกันมานะเฮ้ยโอ้ยสุดยอดครับ ตีไปตีไป น่าจะใกล้เคลียร์แล้วครับผมบ้านเรียบร้อย ได้มาเป็น ตัวแมวหนึ่งใบครับผม แล้วก็ด่านสุดท้ายครับผมไม่โสดแล้วเหรอ แปลว่าสารภาพได้ใช่ไหมหรือว่ายังไง ไม่เข้าใจ หรือว่าคนที่ไปสารภาพเขามีแฟนแล้ว โอเค ช่างมันครับไปไปไป รีบไปครับรีบไปรีบไป โอ้โห รำคาญเจ้าพวกลมมากเลยอ่ะมันออกมาขวางแล้วแบบโอ้โหไอตัวลด damage นี่แบบสุดยอดมากครับผม ตีไปตีไป ได้อยู่ครับผม โอเค ไปครับไปครับ เอาปืนกำแพงไปครับผม รีบไปรีบไปรีบไปจบบ้านมาเลย โอ้โหแล้วบึ้มมาซะแบบ ออกมาเรื่อยๆเลยครับ ไปจบบ้านไปเร็ว ไปจบบ้านมาเร็ว เร็ว ไม่ต้องไปสนใจเจ้าพวกลม จบบ้านมันเลยครับ จบบ้านมันเลย จะได้นอนครับผม ตีไปตีไปตีไป โอเคครับ เคลียร์เป็นที่เรียบร้อยครับ ได้มาเป็นตัวแรครับผม โอเค มีตัวโซบิกหนึ่งใบละ แล้วก็30กระป๋องแมวครับแล้วก่อนจะไปครับผม ขอปิดท้ายด้วยตัวแรหนึ่งใบสุดท้ายครับ อ่ะ คลิปนี้ขอจบแค่นี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ กดไปเลยละกันนะครับ ไม่ช็อต ไม่อะไรทั้งนั้นครับ Uber ต้องมาแล้วปะ เยี่ยมไปเลยครับผม อ่ะ ไปแล้วครับผม บ๊ายบายครับ